อยู่กับคุณใหญ่ Channel ถ้าในวันนี้เราจะมาร้านคาเฟ่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรชื่อร้านอะไร
เพื่อ ตอนนี้เราอยู่ร้านชื่อ
นามิ
ร้านนามิ
นามิ
สาขา
สาขา
พุทธมณฑลสายสอง
พุทธมณฑลสายสอง
อืมเรามาทำอะไรวันนี้
มากินข้าว
มาทานข้าว
ทานข้าว
อืมเดี๋ยว
คุณใหญ่สั่งอะไรไปเมื่อกี้
สั่งเฟรนช์ฟรายธรรมดาหนึ่ง
อะไร
น้
ต้มยำกุ้ง
อืม
รวมแบบรวมปลาหมึกแล้วก็ปลากระพงไปอีกหนึ่ง
อืม
แล้วก็
ปีกไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
ำของโปรดคืออะไร
อะ
ปีกไก่ทอดเกลือใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะงั้น
กินน้ำกับอะไร
น้ำกับบีฮาวาย
โอเคเดี๋ยวเรา
ข้าวเปล่าอีกสาม
เดี๋ยวเรารออาหารแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าอาหารเราน่ากินแค่ไหนนะโอเค
ไป
กดนี่เหรอ
มาตัดจากเมื่อกี้เลย
โอเคเราอาหารเรามาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะมีอะไรบ้างดูดิ
มีอะไรอันนี้อะไรครับ
มีต้มยำกุ้งผสมหมึก
ปลากระพง
ปลากระพง
อืมอันนี้อะไร
ไก่
ไก่ทอด เกลือ
เกลืออันนี้ก็ไข่เจียวกับ
อ่านี่ ไข่เจียวปู
ปู
อืมแล้วก็มีน้ำ
อ่ะแล้วก็มีน้ำข้าวเปล่า
ที่หมดไปแล้วคืออะไร
ทั้งหมดไปแล้วคืออะไรเฟรนช์
เปล่า
ใช่
ใครกินหมดเมื่อกี้เนี่ย คุณกินหมด
<laughs> ทนไม่ไหวหิวใช่ไหม
หิว หิวเหรออ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอันนี้ยังไม่อิ่มก็ต้องสั่งพิซซ่า
อ่าสั่งพิซซ่าอีก
ได้
เออ
เอ้ยได้ดิ
เดี๋ยวขอเวลาไป หม่ำๆก่อนนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ไม่ไม่ต้องปิดแค่ตั้งแล้วก็ตัดแบบแบบแบบเร็วๆแค่นั้น
โอเคป่ะ ไป หลังจากที่เรากิน
ข้าวเสร็จ
ข้าวเสร็จเรียบร้อยอิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มแค่ไหน
อ่ะที่ ที่อยู่ที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไร
มาต่อไป บิงซู
รสอะไรครับ
บิงซูแล้วอะไร
รส อะไร
ชาไทย
ชาไทย
อ่ามันก็จะมีเครื่องเคียง
ข้างล่างคือชาไทยอันนี้คือวิปครีมอันนี้คือ
อันนี้คือบิงซูรส
คือ
อ่าเครื่อง
ชาไทยร้าน
แล้วก็อันนี้คือนม
เคียงเครื่องเคียงเครื่องเคียงก็จะมีข้าวเหนียวเฉาก๊วย
หกขวดแล้วก็
แล้วก็อะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะคล้ายๆขนมปังก็สามอันนี้
น้ำตาลมั้งน้ำตาลแข็งเออน้ำตาล
ตาหรือ
คล้ายๆสามอันเนี้ย
แล้วก็มีนมข้นแล้วก็มี อ่าอะไรนะน้ำชาใช่ปะ
ชาไทย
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 ไอ้สามอันนี้จะไม่ใส่เลยนะเพราะไม่ชอบ
เออ บิงซูอ่ะบิงซู
รส ไอติมรสอะไรครับวานิล
บัวลิลามา
อ่
อ่ะ
เราจะเริ่มใส่
บิง
า
กันนะ
ซูเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงบิงซู
อัดทำ ทำหน้าฟินฟิน
บิงซูอันนี้บิงซูอันนี้ อร่อยไหม
อร่อยยังไม่ทันกินเลย
<laughs>
อ่ะ
อ่ะใส่ใส่อะไรบ้างใส่ยังไง อ่ะใส่ดิระวังโดนระวังโดน
ดู
อ่า
โอ้โอ้ยน่ากินเลยเนี่ย
อ๋อพอก่อนหวาน
พอก่อนแล้วน้ำเนี่ย
ก็ราดลงไป
ใส่ไปนิดนึง
ไม่ต้องราดก็ได้
ใส่ยังไง
ราดนิดนึง
ราดเหรอราดเลยปะ
อ่าราดนิดเดียวพอเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันละลาย
พอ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 
อ๋อ
พอแล้ว
ไปหมดเลย
แค่บอกนิดเดียว
อ่าชิมดูสิ
ลองชิมดูดิ
อร่อยไหมครับทำหน้าฟินๆหน่อยสิ
นี่ของไอติมมันอยู่นี่
ทำหน้าฟินๆหน่อย
วิปครีมอ่ะอันนี้หวานนะเพราะมันติดนม
อืม
โอเคงั้นเราขอไปอร่อยกับของหวานแล้วก่อน
เดี๋ยวก่อนสิ ร้านนี้อยู่ตรงไหนรีวิวร้านให้เพื่อนดูหน่อย
ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ร้าน
นามิ
นามิอยู่ตรง
นามิ
อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสองสาขาพุทธมณฑลสายสองนะ
สาขา
เราก็บอกไปแล้วนี่
อืมอาหารอร่อย อร่อยปะ
บรรยากาศดีวันนี้
อร่อยบรรยากาศดี
ฝนไม่ตกอากาศก็
แต่มาครึมๆแล้ว
เย็นสบาย
เราโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอกินบิงซูกันก่อน
โอเค เราขอไป
เนาะแล้วเดี๋ยวกินบิงซูเสร็จเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคปะ
อ่าบายบายท่านผู้ชมก่อน
โอเคบ๊ายบายกินต่อ
กินอย่างเดียวไม่นอน อันนี้อร่อยป๊าป๊า